ค่ะสำหรับบูธ NETA นะคะในงาน Motor Expo ปีนี้ค่ะ เราก็มีไฮไลท์รถใหม่ๆนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นแคมเปญสุดเร้าใจกันค่ะ ก็คือนะคะ NETA นะคะมาพร้อมกับ คอนเซปต์ของบูธนะคะ Popularizer of Smart EV ค่ะ ก็คือ บริษัทนะคะอยากที่จะสรรสร้างรถยนต์ไฟฟ้านะคะ ให้มีความ smart เพื่อตอบสนองกับทุกไลฟ์สไตล์ของการใช้ชีวิตนะคะ โดยที่ปีนี้นะคะเรามีรถยนต์ใหม่ 2 รุ่นด้วยกันนะคะ ก็คือ 1 ก็คือตัว NETA GT นะคะที่เป็นสปอร์ต 2 ประตูนะคะ แล้วก็รุ่นที่ 2 นะคะจะเป็น NETA X นะคะที่เป็น crossover SUV ค่ะ ซึ่งสำหรับตัว NETA X นะคะเราก็จะมี plan ที่จะมาจำหน่ายไทยปีหน้านะคะสำหรับท่านที่สนใจนะคะ สามารถที่จะมาลองดูตัวจริงกันในงานได้ก่อนนะคะ แล้วก็รุ่นที่ 3 นะคะจะเป็น NETA V ค่ะ ที่เรามีจำหน่ายอยู่นะคะในปัจจุบันค่ะ ซึ่ง NETA V ก็จำหน่ายสูงกว่า 10,000 คันไปแล้วนะคะ ซึ่ง NETA V เขาก็จะเป็น city car นะคะแล้วก็สามารถขับขี่ได้ระยะทาง 384 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง มาพร้อมกับราคานะคะที่สามารถคุ้มค่านะคะ 549,000 บาทค่ะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าจองในช่วงงาน Motor Expo นะคะ มีโปรโมชั่นสุดคุ้มก็คือรับไปเลยค่ะ ส่วนลดมูลค่า 50,000 บาทนะคะ พร้อมกับประกันภัยชั้น 1 ค่ะ ชุดแต่งรอบคันนะคะ แล้วก็มี NETA Wall Box พร้อมกับติดตั้งให้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวรถเองนะคะ รับประกันที่ 5 ปี 150,000 กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนค่ะ และแบตเตอรี่นะคะ รับประกันที่ 8 ปีหรือ 180,000 กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ ผู้ที่สนใจนะคะสามารถที่จะมาชมรถนะคะในงาน Motor Expo นะคะ แล้วก็อยากให้แวะมาชมบูธนะคะที่บูธ NETA กันนะคะ มาชมรถใหม่ๆกันนะคะ มาดูรถยนต์ NETA V มาทดลองขับกันค่ะ
และตอนนี้นะครับผมอยู่ที่บูธ NETA นะครับแหม NETA นี่สร้างความประหลาดใจให้กับเรานี่เป็นอย่างมากนะครับตั้งแต่วันที่เขาเชิญเรานะครับไป นี่ฮะรีวิวเจ้า NETA GT นะครับ NETA GT ตัวนี้ที่มาให้เห็นอยู่บน stage นี้นะครับในงาน Motor Expo นะครับก็คือตัว Performance เลย ตัวนี้นะครับแรงม้านะครับอยู่ที่ 400 นะครับ 62 แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดอยู่ที่นะครับ 620 นิวตันเมตร เคลมเอาไว้0ถึง100 อยู่ที่ 3.7 อันนี้เป็นตัวเลขนะ นะครับซึ่งตัวนี้นะครับแม่เราได้รีวิวไปแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงก็ลองไปย้อนดูแล้วกันแต่ GT ตัวนี้ขยับออกมาให้ดูเป็นคอนเซปต์ตามมาดูนิดนึงครับคอนเซปต์ตัวนี้นี่เลยฮะเป็นแบบว่า รับลมกันหน่อยนะครับเปิดประทุนนะครับภายใต้นะครับของเขาก็คือนี่แหละ NETA GT Speedster นะครับตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นคอนเซปต์ก็คือพัฒนามาจากตัว GT นะครับแล้วก็มีการดีไซน์ตกแต่งเอาอุปกรณ์อื่นๆมาตกแต่งดีไซน์นะครับให้ดูว่าแม่เป็นรถที่แบบเปิดประทุนนะครับสวยงามนะฮะเราภาษาบ้านเราใช้คำนี้นะ หน้าจอแม่ใหญ่อลังการนะครับจะดูว่า layout เนี่ยข้างในเนี่ยนะคะเหมือนตัว GT นี่เลยนะครับซึ่งผมบอกอย่างนี้เลยว่าแฟนๆที่ใครที่อยากได้ตัว GT นะเก็บตังรอไม่ผิดหวัง เกริ่นให้ฟังคร่าวๆเพราะว่าเนต้าเนี่ยชอบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ผลีผลามที่จะเอ่ยข้อมูลใดๆทั้งสิ้นแต่บทที่เวลาที่เขาจะมาเขามาแบบตูมมาแล้วนะครับทำเอาแฟนๆเนี่ยถือว่าแบบยิ้มแก้มปริเลยทีเดียวนะครับจากตัวคอนเซปต์นะครับในตัวของปีหน้านะฮะในปีหน้าที่กำลังจะมานะครับเข้ามาวิ่งอยู่บนถนนเมืองไทยนี่คือ NETA X นี่ NETA X คันนี้นะครับเป็น C segment อยู่ใน SUV C segment ตัวนี้นะครับดูดิไฟนะอาจจะเรียวๆเล็กๆนะครับนะฮะ มีสปอตไลท์มี daytime มีอะไรก็แล้วแต่ดู สวยงามนะครับดูแบบมามนๆน้องๆน่ารักดีนะครับ ตัวนี้เท่าที่เห็นเนี่ยเป็นพวงมาลัยขวานั่นก็คือแปลว่าอะไรรู้ไหมฮะมันเป็นสัญญาณที่ดีว่าตัวเนี้ยจะ เข้ามาทำการตลาดในไทยแน่นอนเนี่ยให้ดูเลยเพราะว่าตัวนี้นะครับที่อยู่ที่จีนเนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็นพวงมาลัยซ้ายนะครับแต่การที่เขามีพวงมาลัยขวามาปุ๊บเนี่ยนั่นเป็นการย้ำให้เห็นว่า มาแน่ๆเอาแล้วนะครับใครที่ชอบรถสไตล์นี้นะฮะเนี่ยอยู่ใน segment ของแบบ SUV สไตล์นี้นะอดใจรอและผมก็ยังพูดเหมือนเดิมว่าเก็บตังรอเพราะถามว่าราคามาไหม ยังครับ <laughs> ราคายังไม่มานะครับ และด้านหลังนี่เลยครับโอ้โหฝาท้ายอัตโนมัตินะครับค่อนข้างที่จะกว้างทีเดียวนะครับ นะฮะค่อนข้างที่จะกว้างทีเดียว ดูจากตรงนี้ครับเดี๋ยวผมจะขอลองเข้าไปนั่งดูนิดนึงเดี๋ยวตากล้องเข้าไปนั่งดูฝั่งนู้นเลยขอลองนั่งก่อนนะครับ และนี่ก็คือ ภายในของ NETA X นะครับกังวลผ้าตัวแบบนี้จังเลยนะฮะเนี่ยดูกล้องดูนิดนึงฮะเพราะว่า มีบางโมเดลที่ใช้ประมาณอย่างนี้นะ ก็จะร้อนนะครับจากที่เคยทดสอบมานะครับ ก็จะอาจจะร้อนมากแต่ว่ามันก็มีวิธีแก้นะ อาจจะมีวิธีแก้แดดเมืองไทยนี่ไม่ธรรมดาเพราะขนาด แบรนด์เจ้าดังๆที่เป็นผ้าบุธรรมดาเลยนะ ก็ยังเอาเรื่องอยู่นะเอามือเข้าไปอังนี่ถือว่าร้อนเลยทีเดียวนะครับ ก็เบาะนั่งด้านหลังนะครับถามว่าผมไม่ได้เป็นคนตัวสูงมากนะครับก็คือ headroom legroom นะครับได้อยู่นะครับ เบาะนั่งก็โอเคดีนะครับมีที่เท้าแขนแก้วน้ำปกตินะครับ แล้วก็เบาะพับได้นะครับ พับได้ 60-40 ตัวนี้ นี่ นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของรถสไตล์นี้นะครับก็เบาะจะต้องมาเป็นอเนกประสงค์ นะครับ ให้กับ user อยู่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวขอมาดูนะครับ ด้านคนขับบ้างผมขอ รีวิวคันที่เป็นรถพวงมาลัยขวาแล้วกันนะเพราะว่ามันเป็นรถที่ น่าจะต้องมาทำแน่นอนนะครับแหมพูดไปยิ้มไป โหตำแหน่งการนั่งนะครับดี เหมือนเบาะแบนไปนิดนึงอะ แต่ก็โอเคหรือว่าผมอาจจะยังปรับไม่เป็นเดี๋ยวกันนะ โอ้เบาะปรับไฟฟ้านะครับขึ้นลงได้ด้วยนะครับ อันนี้นะฮะหน้าขาไม่มีนะครับ1 2 3 4 5 6 ทิศทางนะครับพวงมาลัยนะครับ เข้าออกได้ขึ้นลงได้อันนี้เรื่องปกตินะครับ เรื่องปกติเลยนี่ ที่วาง ในส่วนของตัว GT เขาเหมือนจะไปชาร์จกุญแจนะแต่นี้วางแก้วน้ำตรงนี้ได้ถ้าวางแก้วน้ำตรงนี้ก็ นะครับ แก้วมันจะเย็นนิดนึงนะเพราะว่าแอร์มันจะมาเป่าตลอดนี่ชอบเลยแต่ตำแหน่งแอร์เนี้ยผมเพิ่งจะอะไรนะเราเพิ่งจะ เอารถ มาคันหนึ่งรู้สึกโอเค เหมือนอยู่ค่ายหนึ่ง MG เพราะตำแหน่งแอร์ตรงนี้ผมรู้สึกจะปรับไม่ค่อยถนัดเพราะว่ามันจะเป็นตำแหน่งแอร์ที่อยู่ด้านล่างเราจะเป่าขึ้นมาแต่ก็เขาคงจะวางตรงไหนลำบากแล้วนี่หน้าจอมาขนาดนี้เลยนะครับหน้าจอก็ดูเกี่ยวกับรถได้หมดโหแยกนะชัดเจนนะครับมีหน้าจอเล็กแสดงแบตนะครับ แล้วก็มาตรวัดต่างๆ speed อะไรพวกนี้นะครับมาเต็มนะครับ ดูจากโดยรวมนะครับถ้า เฮ้ย โอ้เป็น touch ด้วยอ่ะนี่ดูดิไม่ได้เป็นปุ่มนะนี่เป็นเบาๆแตะเบาๆติดเลยเป็นไง โอ้โห ไม่ธรรมดา ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นะครับ ก็ประมาณว่า ถ้าใช้นะกับของที่เมืองไทยผมว่าก็โอเคอยู่นะครับดูจาก อุปกรณ์นะครับที่ติดตั้งมานะครับ แล้วก็ material ที่เอามาทำเบาะหรือว่าการประกอบอะไรต่างๆ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ แล้ว Neta เนี่ยที่เห็นอยู่บนถนนตอนนี้เป็น NETA V ผมว่าส่วนหนึ่งของที่อยู่บนถนนค่อนข้างที่จะเยอะเนี่ยก็คือผมว่าเรื่องของราคา ฉะนั้น NETA X ตัวนี้นะครับที่ใหญ่กว่า บิ๊กเบิ้มกว่าเจ้าตัว V เนี่ยที่เป็นน้องเล็กสุดเนี่ยผมว่าราคาอาจจะ ไม่แย่ต้องดีแน่นอน แล้วก็จาก NETA V นะครับที่เห็นกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้สีฟ้าเป็น GT แต่เป็นตัวที่เป็น Long Range นะครับ ซึ่งเราก็รีวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใครที่มาดูตัวจริง ให้จำไว้ว่าสีแดงเนี่ยเป็น Performance นะครับ สีฟ้าเป็น Long Range นะครับ มอเตอร์ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ภายในดูสวยดี โดยส่วนตัวผมชอบสีแดงเพราะว่าโอ้โหมาแล้วก็ต้องมาแบบเต็มเหนียว แล้วก็ใครที่มีลูกเล็กๆ เด็กเล็กๆ นี่มาทางนี้นี่ เห็นไหมฮะ NETA Kids นี่เป็นรถไฟฟ้าจิ๋ว เนี่ยครับโอ้โหน่ารักทีเดียวนะครับ เด็กๆที่มาบูธ NETA เนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะชอบเขาก็จะได้เล่นนะครับ มีเขาเรียกว่าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยเขาก็ขายจริงด้วยนะ ให้เด็กแบบว่าได้ขับได้เล่นกัน ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าในตลาดเมืองไทยเนี่ยตัว NETA X เนี่ยเขาพูดแล้วว่า ต้นปีหน้าเนี่ยมาแน่ๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่เป็นพวงมาลัยซ้ายจีน ผมขออ้างอิงถึงสเปคที่ตอนที่เขาอยู่ในจีนก่อนนะ สเปคที่จีนเนี่ยนะครับเขาแรงม้าอยู่ที่ 161 แรงม้านะครับและแรงบิดอยู่ที่ 210 นะครับนิวตันเมตรนะส่วนกิโลที่วิ่งได้ 501 ต่อการชาร์จ 1 ครั้งก็ประมาณ 500 กว่านะครับ ก็เดี๋ยว อันนี้ผมไม่ได้แปลว่าสเปคที่ไทยนะ แต่ผมบอกก่อนว่าเราก็หาข้อมูลมา แต่ว่าตอนที่จะมาสเปคที่ไทยเป็นยังไง เดี๋ยวเราต้องติดตามชมกันอีกทีหนึ่ง และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของบูธ NETA นะครับในงาน Motor Expo ครั้งที่ 40 นี้นะฮะแล้วก็ฝากไว้ด้วยกับโปรโมชั่นที่ต้องบอกว่า โอ้โห น่าสนใจมากทีเดียวนะครับ NETA V นะครับอยู่ที่ประมาณ 499 เท่านั้นนะครับ แต่ที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ต้องอยู่ นะครับแคมเปญจะอยู่ในช่วง เวลางานของ Motor Expo นี้เท่านั้นหมดไปแล้วอันนี้ก็ไม่รู้แล้ว ถ้ายังไงแล้วสนใจยังไงแล้วครับ มาเรียนเชิญที่บูธของ NETA ครับ แล้วรับรองว่าคุณจะได้เห็นนะครับรถหลากหลายเลยทีเดียวนะรถที่จะมาในครั้งหน้า แล้วก็ NETA V ที่น่าสนใจ ผมว่าวิ่งกันเกลื่อนถนนเลย ยังไงฝากไว้ด้วยครับกับ NETA ครับ